Turn around, kid, it'd be a crime if I were to go back on the promise that I made.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็ผม Deaw GamerTV นะครับผม ก็จะมา cast เกม Minecraft นะครับผมก็ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ เป็น Minecraft วอซีนะครับผม อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 48Z นะครับผมก็ มีคนเล่นอยู่ 4 คนนะครับ นี่ก็คือเติมทัก FB เติ้ลคุงนะครับ อันนี้อะไร มาใหม่ทัก FB คุงเพื่อรับของ ตามก็คือแบบว่า ก็คือ เป็นกล่องนะครับผมกล่องสุ่ม นี่ก็คือเซิร์ฟเซตฟาร์มนะครับ ก็เฟี้ยวอยู่นะเซตฟาร์ม epic นะครับ epic แล้วก็ legend แล้วก็ mythic นะครับ ส่วนที่ warp ก็น่าจะมีประมาณนี้ มี safe zone 1v1 lucky แล้วก็ฟาร์มบอสนะครับ ลองเข้าไปฟาร์มดูนะ อ้าวไม่เห็นมีใครเกิดเลย จึ๊บจึ๊บ ไหนอะไม่เห็นมีใครออกมาเลย อ้าวขุดได้ด้วย ผมว่าไม่ใช่แล้ว เหมือนอันนี้ใช่ เพราะ ฟาร์มแต่ฟาร์มไม่ได้นะผมฟาร์มมีปัญหานะ ถ้ายินเสียงพัดลมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อยู่ไหนกันเอ่ย น่าจะอยู่นี่ safe zone ผมไปดู safe zone นะ safe zone ก็ประมาณนี้นะ โอ้ย เอา mythic ยิงกันแล้ว ต่อไปก็ อยู่ market กันนะ โอ้ คนที่บอกว่าเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมก็ ที่จริงผมอัดแล้วนะครับแต่ว่าผมทำคลิปหายนะ ผมยิงกับคนเนี้ย แตกด้วยนะ ผมรอบสองผมหลุดก็เลยแตกนะ อุ้ยปืนนี้ โอ้เกิน ครับผมก็เล่นเป็น รีเจน ก็ไม่น่าไหว แล้วก็ปืนไฟฟ้า โอ้ย เน็ตมันปีไงก็ไม่รู้เลยนะ ตัวข้างหลัง โอ้ดึงเลยนะถึงจะดึงเลยนะ โอ้เจ็บ ครับเจ็บนะครับ แพ้ โอ้เกิน ยังไม่เก็บยังไม่เก็บ เขาไม่เก็บหัวตัวนะ ผมได้ เย้ โอ้ บันเทิงอะไรทีนี้ ทีนี้ล่ะบันเทิงแน่นอน โอ้โห ก็มาดิ อ่าวไม่เจอ อะไรครับเนี่ย เก็บเถอะทำไม มาดีมาดี อู้ไม่ใช่แล้ว เกิน ผมขอเป็น นี่นะ ก็น่าจะเบากว่าหรือเรียกว่าก็ไม่รู้นะครับคุณผม คาร์ลอสเอาได้ ไม่รู้เขาค่อยเข้าเลย ก็ขอเป็นเด็กกดเซฟไปก่อนละกัน แต่ก็ดี อ้าวออกก็เสร็จดีครับ ออกนี้ก็เสร็จดีครับ อิ่มนะวันนี้อิ่มเกินอิ่มโดยแบบไม่ต้องทำอะไรเลย อู damage 105โอ้ย เนี่ยทำไมยิงเขาไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ โอ้ยยังอยู่นะ ดีนะ หอได้หมดแล้ว อิ่มโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็ออกกันหมดเลย ออกกันหมดแล้วนะผมก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปผมบ๊ายบาย
Yeah, hey, yeah, hey, <laughs> yeah, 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 hey.